เป็นหูดทำไงดี
ต้องตกใจ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คนข้างตัวดันเป็นหูดที่ใบหูซะแล้ว เอามือไปคลำๆเจอเม็ดด้านๆเม็ดใหญ่ประมาณอย่างกับเห็บตัวเคืองๆตัวหนึ่งเลย ก็แปลกใจว่าเขาเป็นอะไร เป็นเม็ดแข็งๆอยู่หลังใบหู ก็ไปดูก็คือเป็นเม็ดหูด ซึ่งเราก็เคยเป็น และวิธีการแก้ไขรักษาก็ไม่ได้ยากเลย ใช้เขาเรียกแผนโบราณมาใช้ก็คือสมัยก่อนเนี่ยอยู่กับย่าเป็นเม็ดตุ่มคันหรือว่าเป็นอะไรผื่นเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยหรือเป็นฝีเนี่ยย่าจะใช้ปูนแดงเนี่ยป้ายไอ้ตัวนะมันก็จะเม็ดเหล่านั้นก็จะหายเม็ดฝีเม็ดยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยตุ่มคันอะไรเงี้ยมันก็จะหายทีนี้พอมาตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งเราเป็นหูดเราก็เลยใช้วิทยายุทธของย่าเนี่ยเอามาป้ายปรากฏว่าไอ้เนื้อหูดที่เป็นด้านๆเนี่ยมันนิ่มตัวลงแล้วมันก็เขาเรียกมันยุ่ยๆเหมือนมันนิ่มแล้วยุ่ยๆแล้วก็หลุดลอกออก แล้วก็แผลนะก็รัดไวนะ มันเขาเรียกอะไรตรงที่เป็นรอยหูดนะมันหลุดแล้วก็จะเหลือแต่เนื้อก็พอถ้ามันหลุดไปเนี่ยยังไงแล้วก็อีตรงเป็นหนังด้านๆเนี่ยก็ต้องเอามันออกให้เกลี้ยงก็ถือว่าไอ้เรียกถอนรากถอนโคนไปตัวเนี้ยพอเสร็จแล้วอ่ะ ด้วยคุณสมบัติของ ปูนแดงเนี่ยมันก็จะทำให้แผลเนี่ย รัดเร็ว ภายในแค่ 3-4 วันเอง หูดนะก็สลายไปจากเราแล้วค่ะ เนี่ยคือเรื่องราวของการรักษาหูดมาเดี๋ยวก็เอาหูดเนี่ยเอาปูนแดงนะป้ายลงไปแล้วก็อย่าไปให้มันไปโดนตรงเนื้อส่วนอื่นพยายามป้ายให้มันตรงตรงหัวฟูตรงที่เป็นหูดนะให้มันตรงเลยแล้วก็เอาพลาสเตอร์ยาเอาตรงส่วนที่เป็นกาวอะตัดพอดีกับเม็ดที่เป็นเม็ดหูดเพื่อจะคุมไม่ให้ตัวปูนแดงหายไปไหนนะแล้วก็แปะมันลงไปแล้วก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นน่ะประมาณสัก3 วัน 4 วัน เนี่ยของเจ้าเนี้ย ที่เมื่อกี้ที่ตะโกนร้องให้ขอความช่วยเหลือเนี่ย แปะไป3 วันมั้งพอวันที่3ก็เอาออกก็มือไปจับดู มันก็ไอตัวเม็ดหูดเนี่ยมันก็นิ่มๆพอเอาเขาเรียกแหนบอะ ฉีดแอลกอฮอล์นะแหนบดึงไอเนื้อที่มันยุ่ย เป็นหัวหูดเนี่ยมันก็ยุ่ยๆหลุดลอกออกมาหมดเลยเราก็พยายามดึงไอตัวหนังนะให้ ลอกออกมาหมดแอลกอฮอล์ฉีด แล้วก็เอายาที่เป็นครีมแก้ผิวหนังอักเสบทา จบข่าวเลยเนี่ยผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงไอ้ตรงรอยแผลนะเขาเรียกมันหดลงเนี่ยก็ผลประโยชน์ของการใช้ปูนแดงทาแหละค่ะแล้วใครที่มีความทุกข์กับการเป็นหูด ก็ลองใช้ดูนะคะ แต่ก็ต้องเลือกดูว่าตรงพื้นที่ที่มันควรจะใช้อะแต่ถ้าเป็นในจุดล่อแหลมหรือก็เสี่ยงก็ต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะ แต่ตรงนี้เขาเป็นตรงใบหู มันก็ดูแบบว่าแค่ทาง่ายๆนะ ของส่วนเราเนี่ยเป็นตามแขนตามขาหรือตามศอกอะไรอย่างเงี้ย ข้อพับขา มันคือมันอยู่ในจุดที่ใช้กับเขาเรียกอะไรนะ ใช้ตัวทากับผิวภายนอกได้อะก็ลองกันดู แต่ถ้าเป็นจุดที่มันเสี่ยงหรือล่อแหลมเราก็ไม่กล้ารับรองนะ แต่จริงๆแล้วปูนแดงเนี่ยเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเขาก็มากินกับหมากเนี่ย แล้วมันต้องใส่เข้าปากนะ มันก็ไม่น่าเป็นอันตรายอะไร แล้วตัวปูนแดงก็มันไอตัวสีแดงเนี่ยมันทำมาจากขมิ้น ไอตัวขมิ้นมันก็รักษาผิวอยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็ไม่น่าที่จะมีอันตรายอะไร ก็ลองใช้กันดูค่ะ เผื่อว่าใครกำลังทุกข์ใจอาการเป็นหูด ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ แล้วก็อยากบอกคนที่กำลังทุกข์กับการเป็นหูดค่ะ เรื่องราวตรงนี้ก็ขอแชร์แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ